รายการอาทิตย์เช้าเล่าธรรมาภิบาล
การนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารงานในสถานศึกษา ของกลุ่มบริหารงานวิชาการ รายวิชาทฤษฎีทางการบริหารการศึกษา และการประยุกต์ใช้ สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กับรายการอาทิตย์เช้า
เล่าข่าวธรรมาภิบาลนะคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งห้าคนนะครับก็จะได้พาทุกท่านนะครับไปพบกับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการนำหลักธรรมาภิบาลไปใช้ในการบริหารจัดการนะครับในสถานศึกษาจริงนะครับหลังจากที่พวกเราได้ประเด็นเกี่ยวกับกลุ่มบริหารงานอะไรนะครับ
วิชากา
อ่าวิชาการนะครับพวกเราก็เลยจะ
ร
เดินทางนะครับไปสัมภาษณ์ผู้อำนวยการนะครับที่โรงเรียนโรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนค่ะ
เวียงสะโอเคนะครับวันนี้เราจะไปกันที่โรงเรียนเวียงสะนะครับแต่ของเรานั้นเราสัมภาษณ์ สองท่านด้วยกันนะครับก็คือสัมภาษณ์ในผู้บริหารนะครับ กรณีที่เป็นผู้บริหารประเภทรองผู้อำนวยการนะครับกลุ่มบริหารงานวิชาการก็คือเป็นผู้รับสารจากผู้อำนวยการและส่งต่อไปยังครูนะครับอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับผู้ผู้อำนวยการโดยตรงนะครับผู้ที่รับนโยบายมาจากต้นสังกัดนำมาสู่สถานศึกษานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ทฤษฎีต่างๆหรือแนวทางในการนำหลักธรรมาภิบาลไปใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างไรที่ทำแล้วเกิดประสิทธิภาพและมีคุณภาพนั่นเองครับโอเคครับเราก็ไปดูกันเลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พวกเรานักศึกษา บริหารการศึกษาแผนกนะครับเราก็อยู่กันที่โรงเรียนเวียงสระเรามาสัมภาษณ์ผู้บริหารเกี่ยวกับการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาโดยเฉพาะกลุ่มบริหารงานวิชาการนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการกันครับ
แคว้นเมืองเก่าเผ่าไทยเดิมนี้ ริมทานตาปีถิ่นศรีวิชัย
โรงเรียนเวียงสะตั้งอยู่เลขที่ สี่หนึ่งสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเวียงสะ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ติดกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขเอเชีย สี่สิบเอ็ด โดยมีเนื้อที่ สี่สิบสอง ไร่ สอง งาน แปด ตารางวา โรงเรียนเวียงสะเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอเวียงสะ เดิมสังกัดกองการมัธยมศึกษา กรมสามัญศึกษา ปัจจุบัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ กระทรวงศึกษาธิการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านรองด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราอยู่กับท่านรองผู้อำนวยการพลโฉมยงนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกลุ่มบริหารงานวิชาการนะคะ โรงเรียนเวียงสะค่ะต้องเราทั้งสองคนต้องขอสวัสดีท่านรองผู้อำนวยการด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะ ขอเวลาท่านสักครู่นะคะ แล้วก็เข้ามาสัมภาษณ์ท่านในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลนะคะสำหรับคำถามแรกอยากจะถามท่านรองผู้อำนวยการนะคะ ในเรื่องของ ว่าท่านรองผู้อำนวยการได้นำหลักธรรมาภิบาลเนี่ยไปใช้ในการบริหารอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ในเรื่องของการนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้นะครับ ก็คือในในหลักแรกของหลักธรรมาภิบาลก็คือหลักคุณธรรมนะครับหลักคุณธรรมนี้ก็คือการที่เราบริหารโดยใช้ระบบคุณธรรม
อืม ค่ะ
นะครับ ในตัวระบบคุณธรรมเนี่ยก็บอกประการแรกเนี่ยเวลาเราจะมอบหมายงานเนี่ยเราต้องยึด หลัก ยึดความสามารถนะครับ ความรู้ความสามารถของแต่ละคนที่จะมามามาปฏิบัติงานนะครับ ก็คือ put the right man on the right job เนี่ยนะครับ
อืม
ครับ แล้วก็ในเรื่องของความเสมอภาคครับ
ค่ะ
ก็ต้องในการพิจารณานะครับ ผลการปฏิบัติงานต่างๆ ก็ต้องยึดผลการปฏิบัติงานไม่ไม่เลือกที่รัก เอ่อไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อ จะต้องให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเกิดความมั่นคงนะครับ แล้วก็เป็นกลางนะครับ ผู้บริหารก็ต้องวางตัววางหลักให้เป็นกลางนะครับ ไม่เอนเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ หลักนิติธรรมนะครับ ก็คือยึดระเบียบกฎหมายนะครับ ในการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็การปฏิบัติงานต่างๆ ก็ต้องมีความโปร่งใส เน้นความมีส่วนร่วม แล้วก็ผู้บริหารต้องรับผิดชอบเต็มนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ ผู้บริหารต้องรับผิดชอบเป็นด่านแรกนะครับ แล้วก็การทำหน้าที่การทำกิจกรรมต่างๆ ก็เน้นให้เกิดความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน เพื่อเกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลในการปฏิบัติงานครับ
ค่ะ
ในส่วนของการนำหลักธรรมาภิบาลมาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานวิชาการนะครับ ก็คือก็ใช้หลัก ในในหกหลักของหลักธรรมาภิบาลเนี่ยครับ มาพัฒนาส่งเสริมนะครับ ให้นักเรียนสู่ความเป็นเลิศนะครับ โดยให้บุคลากรทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำร่วมตัดสินใจ และก็ร่วมรับผิดชอบนะครับ ก็ทำให้ผล สัมฤทธิ์ต่างๆของผู้เรียนนะครับ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมาย ที่ทางสถานศึกษาได้วางไว้ครับ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะอยากให้ท่านรองฝากข้อคิดและคติในการบริหารสถานศึกษาให้กับเป็นแนวทางให้กับน้องๆผู้บริหารรุ่นใหม่อะค่ะ
ครับก็ในส่วนของการนำหลักธรรมาภิบาลมาประยุกต์ใช้นะครับ ก็คงต้องฝากท่านนักบริหารในอนาคตข้างหน้าทุกท่านนะครับ ได้นำหลักธรรมาภิบาลนี้มาใช้นะครับ เพราะว่าเป็นหลักการที่ส่งเสริมนะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ เกิดประสิทธิผลนะครับ ในการปฏิบัติราชการต่อไป ซึ่งจะส่งผลต่อเนื่องไปยัง การพัฒนาประเทศชาติให้มี คุณภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ ก็คงต้องฝากว่าหลักธรรมาภิบาลอันนี้เป็นหลักใหญ่หลักสำคัญที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไปในอนาคตได้ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการจตุพลโฉมยงนะคะ ท่านรองผู้ ผู้อำนวยการนะคะ กลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียนเวียงสะนะคะ เป็นอย่างสูงที่วันนี้ได้นำหลักธรรมาภิบาลมาแนะนำให้กับพวกเรานะคะ ทุกๆคนได้ฟังแล้วก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงเพื่อที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนเวียงสะค่ะ กับท่านผู้อำนวยการวรรณีแก้วศิริค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารท่านนำหลักธรรมาภิบาลข้อใดมาใช้ในงานวิชาการบ้างคะ
ก่อนอื่นพวกเราเอง นักศึกษานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี จริงหลักธรรมาภิบาลไม่จำเป็นต้องหาในสถานศึกษาก็ได้ หาที่ไหนก็เจอ แต่ว่าใครจะใช้อะไรแบบไหนเท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละที่ ซึ่งมันไม่เหมือนกัน หลักธรรมาภิบาลจริงๆมันมีอยู่ทั้งหมดหก
หกหลักค่ะใช่ค่ะ
หกหลัก เริ่มต้นอะไรที่เป็นเรื่องที่หนึ่งจะสำคัญเสมอ
ใช่
ก็คือหลักยุติธรรมหรือหลักของความกฎหมาย ทีนี้ถ้าเริ่มต้นด้วยหลักของคำว่ากฎหมาย มีถูก มีผิด มีเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอะไรเกิดขึ้นได้หมดนะ ปฏิเสธไม่ได้ว่า ทั้งหกข้อ จำเป็น และต้องใช้ แต่แต่ละครั้งแต่ละข้อความสำคัญหนักเบาไม่เท่ากัน หรือมันเกิดความแตกต่างกัน อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือเกริ่นให้พวกเรารู้ว่า หลักธรรมาภิบาลที่ประเทศชาติเอามาใช้อยู่ในปัจจุบัน มันจำเป็นกับทุกภาคส่วนในโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เขาพูดถึง การต่อต้านการทุจริตหรือเปล่า การที่จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูล การที่จะต้องมีส่วนร่วมจากองค์คณะบุคคลหรือบุคคล เราก็ต้องใช้ทั้งหมดนะคะ ทั้งหกข้อ
ก็คือเราสามารถเอามาบูรณาการได้หมดเลยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกส่วนไหนใช่ไหมคะว่าไปใช้ยังไงเพราะว่าแต่ละข้อน้ำหนักมันไม่เท่ากันอยู่ที่งานที่เราได้รับมอบหมาย
ทีนี้ ถูกต้องอยู่ที่งานอยู่ที่สถานการณ์ ตัวแรกคือหลักนิติธรรมความถูกต้องตามกฎหมายสมมติว่า เราจะทำงานเอางานในโรงเรียนทั้งหมดมีสี่งานก่อนค่ะหนึ่งกลุ่มบริหารงานวิชาการสองกลุ่มบริหารงบประมาณสามกลุ่มบริหารงานบุคคลและกลุ่มที่สี่คือกลุ่มบริหารทั่วไป ถามว่าทั้งสี่กลุ่มงานนั้นต้องใช้หลักธรรมาภิบาลทั้งหมดไหมต้องใช้ทั้งหมดเพราะทุกงานต้องใช้หลักของกฎหมาย หลักของความคุ้มค่าอ่าหลักหลักของคุณธรรมจริยธรรม หลักของความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วมหลักของความคุ้มค่าต้องใช้ทั้งหกข้อทั้งหมดทุกงานอยู่แล้ว
แล้ว
ถามว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ค่ะแล้วในกรณีที่เป็นงานวิชาการเนี่ยถ้าในหลักของธรรมาภิบาลเนี่ยเราจะเน้นข้อไหนมากที่สุดอะคะ
ในส่วนของวิชาการเหรอ มากที่สุด จริงๆมันตอบไม่ได้ว่าไหนมากที่สุด เพราะ วิชาการก็ต้องมีความถูกต้องเริ่มแรกเลยวิชาการเริ่มตั้งแต่ของการวางแผนหรือเป็นตัว พี ของทุกๆงานเอาวิชาการที่เป็นการวางแผนการวางแผนนั้น เป็นความแตกต่างของแต่ละบริบทว่า เราวางแผนก็คือการทำแผนพัฒนาคุณภาพ การสู่แผนปฏิบัติการประจำปีมีโครงการอะไรบ้างโน่นนี่นั่นพอในโครงการปั๊บหลักของนิติธรรมที่จะต้องใช้ก็คือ หลักของความถูกต้องที่อย่างเช่นเราจะไปซื้อจัดจัดค่ายขึ้นมาหนึ่งค่ายค่ายวิชาการ ค่าตอบแทนวิทยากรเราจ่ายตากใช้จ่าย ไม่ตามกฎหมายไม่ตามระเบียบได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้มันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีซึ่งคนใช้ก็จะเสียนี่คือหลักนิติธรรมทีนี้การที่พอเราทำโครงการอะไรขึ้นมาในส่วนของวิชาการหรืออะไรก็ตามที่เราเจาะว่าอันนี้วิชาการผอก็ยกตัวอย่างของวิชาการโครงการโครงการหนึ่งมันมีทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ มันจะตอบคำว่าประสิทธิภาพได้ก็ต่อเมื่อมันจะต้องมีความคุ้มค่าด้วยใช้โครงการนี้เป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาท เราก็มาดูว่าเราได้อะไรมันต้องเกิดความคุ้มค่าด้วยความคุ้มค่านั้นมันต้องกลับไปหาความถูกต้องซึ่งเป็นหลักนิติธรรมอยู่ดี อย่างเงี้ยทีนี้พอทุกๆกิจกรรม ก็ นั่งทำคนเดียวได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เราก็ต้องมีคำสั่งทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมวางแผนตั้งแต่ต้นร่วมวางแผน ตัว พี ร่วมลงมือทำร่วมกันตรวจสอบแล้วก็มาทำสรุปรายงานทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมอย่างนี้เป็นต้นมันถึงจะเกิดคำว่ามีประสิทธิภาพได้ ถ้าถามว่าอันไหนที่สำคัญกับวิชาการวิชาการอ่ะการจัดทำหลักสูตรเนาะ
ใช่ค่ะ
หลักสูตรไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่ค่ะ
อ่าแต่กระบวนการจัดการเรียนการสอนก็ไม่มีถูกไม่มีผิดเพราะใช้คำว่าหลากหลาย
หลากหลายใช่ค่ะ
กระบวนการวัดประเมินผลก็หลากหลาย แต่สิ่งที่เป็นความหลักนิติธรรมที่จะต้องใช้ให้ก็คือเกณฑ์การจบหลักสูตรถูกไหมลูก
อ๋อใช่
มันจะมีว่าจบมต้นใช้ทั้งหมดกี่ชั่วโมง วิชาพื้นฐานกี่ชั่วโมงเพิ่มเติมกี่ชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมนักเรียนต้องมีอะไรบ้างซึ่งมันจะต้องเป็นไปตาม ระเบียบคำว่าระเบียบก็คือ มันก็เหมือนกฎหมายไม่เป็นไปตามระเบียบได้ไหมคะก็ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เลยกระบวนการมันเป็นแต่ละช่วงมากกว่าหลักสูตรเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของสถานศึกษาเพราะใช้หลักสูตรสถานศึกษาการจัดทำแนวปฏิบัติการจัดการเรียนการสอนออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ก็ไม่ต้องใช้ กฎหมาย แต่ก็ต้องใช้ความเหมาะสมอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ก็ขอบคุณสำหรับ คำตอบของท่านผู้อำนวยการนะคะต่อไปน้องแก้ว
ค่ะต่อไปนะคะท่านผู้อำนวยการเนี่ยช่วยฝากข้อคิดในการบริหารสถานศึกษาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ ผู้บริหารรุ่นใหม่หรือในอนาคตหน่อยได้ไหมคะสักนิดนึง
ถ้าก็ฝากเนาะถามว่าประสบการณ์ของผอเยอะหรือยังผอว่าอาจจะไม่ได้เสี้ยวของพี่ๆของคนที่เป็นผู้บริหาร เส้นทางของสายบริหารมันมีความ ท้าทาย มันมีอะไรที่ให้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีคือ มีใจในการ มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดต่อซึ่งหัวใจของพวกเราอยู่ที่คุณภาพของผู้เรียน ทุกคนจะต้อง มีความสุขจะสุขแค่ไหนผอก็ตอบไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ต้องใช้ความพยายามด้วยหัวใจว่าทุกคนมีความสุขถามว่าใครบ้างก็คือคนที่เขาเรียกว่าผู้รับบริการทั้งหมดหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเดี๋ยวพวกเราก็จะเจอ stakeholder ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็เริ่มตั้งแต่พวกเราเองสมาชิกในโรงเรียนคุณครูนักเรียน ผู้ปกครองที่บ้านปู่ย่าตายายชุมชนที่มีส่วนร่วม happy ขนาดไหนแต่ก็ต้องพยายามให้เขา happy และที่สำคัญไปกว่านั้นเราทำงานคนเดียวไม่ได้คนที่เป็นผู้บริหารหลักๆคือต้องอาศัยหลักของการมีส่วนร่วมเป็นหลักแล้วก็ขอว่ามันน่าจะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จอย่างน้อยก็เป็น คนที่มีส่วนร่วมกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนหรือในบริเวณโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็น
ในชุมชน
back ให้เราในการที่เราจะพัฒนาต่อยอดในกระบวนการของการบริหารจัดการของพวกเราได้ ก็หลักการมีส่วนร่วมขององค์
ก็คือหลักการมีส่วนร่วมก็คือการที่เราเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในชุมชนและชุมชนก็จะส่งแบ็กกลับมาแล้วเราก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งมันจะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยมีการพัฒนาไปในอนาคตได้ดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่มันเป็นกระมันเป็นกระจกสะท้อน ถ้าเราเองประเมินตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราก็รู้แค่ว่าเราดี ใครว่ามันบอกตัวเองไม่ดี
ใช่ค่ะ
อ่า เราดี เราพอแล้ว เราดีแล้ว แต่ถ้ามีคนอื่นได้กลับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราว่า ผอครับ ผมว่าโรงเรียนนี้ควรจะพัฒนาหนึ่งสองสามสี่เราก็เก็บข้อมูลไว้ นักเรียนบอกว่าผอคะ หนูอยากได้นี้หนึ่งสองสามสี่ผู้ปกครองมาถึงบอกว่าเอ้ยควรจะพัฒนาเรื่องนี้นะเราก็เอาทุกอย่างมารวมกัน แล้วเราก็มาวิเคราะห์ตามความสำลำดับความสำคัญของการบริหารจัดการของแต่ละสถานศึกษาได้เลย
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าช่วงสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานอกจากหลักของธรรมาภิบาลเนี่ยท่านผู้ผู้อำนวยการเนี่ยมีหลักการหรือแนวทางวิธีการใดในการบริหารกลุ่มงานวิชาการไหมคะอย่างไรบ้าง
กลุ่มกลุ่มบริหารวิชาการเนี่ยมันเป็นก็บอกทุกที่บอกว่ามันเป็นหัวใจ
ค่ะหัวใจเหมือนกัน
เพราะมันตรงที่สุดกับความต้องการของผู้เรียน
ใช่
นักเรียนที่เดินเข้ามาหาเราคือนักเรียนต้องการสิ่งที่เป็นวิชาการ กระบวนการบริหารวิชาการก็คือต้องให้ในสิ่งที่นักเรียนต้องการ เราเองมีอะไรอยู่บ้างตั้งเริ่มต้นตั้งแต่การพัฒนาหลักสูตร ถ้าหลักสูตรเป็นไปตามความต้องการของผู้เรียน โดยที่สอดคล้องกับนโยบายหลักหรือหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศชาติว่าแบบนี้ เราเองนี่คือผู้เรียนต้องการแบบนี้ เราเอามาบูรณาการและปรับปรุงในการใช้ แล้วสิ่งที่เป็นหลักๆอีกคนหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนาะก็คือของบุคลากรก็คือครูผู้สอน ครูผู้สอนจะต้องมีความรู้พื้นฐาน
ใช่
มีความสามารถ แล้วก็มีเขาเรียกว่าจรรยาบรรณวิชาชีพที่สูงทีเดียวกับในยุคปัจจุบัน
วิชาชีพใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ เราก็เลยต้องเขาเรียกว่าไปกันทั้งองค์คาพยพเพื่อที่จะพัฒนาลูกๆของเราให้ไปสู่เป้าหมายของเขา
ค่ะงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆเลยนะคะสำหรับการ
ค่ะ
ข้อคิดดีๆเนาะจากท่านผู้อำนวยการ
ดีๆเนาะใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มีอะไรเพิ่มเติมถือว่าพวกเราเป็นน่าจะเป็นน้องใหม่ในอนาคตก็ขอยินดีต้อนรับไว้ก่อน ก็ถ้าโอกาสมีอะไรที่ให้ทางโรงเรียนหรือว่าเราได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พวกเราเป็นคลื่นลูกใหม่ผอแก่ละ
ยังยังยังค่ะยัง
อ่า พอพอมีมีอะไรที่เป็นของเก่า มันดีกับไม่ดีทั้งของเก่าและของใหม่ เราก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คนที่จะเก่งได้ก็คือคนที่สามารถเอามาบูรณาการแล้วไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้มากที่สุดนั่นคือคนที่จะเป็นผู้บริหารได้ดีในอนาคต
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะ
พูดคุยกับท่านผู้บริหารและก็รองผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงสะได้
เวียงสระใช่ไหมอ่าก็ได้แนวคิดทฤษฎีในการบริหารงาน โดยนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในงานวิชาการนะคะ หลักข้อที่หนึ่งก็คือหลักนิติธรรมอ๋อ
หลักยุติ นิติธรรมนั่นเองค่ะ
อย่างเช่นการเขียนแผนเราก็ต้องเน้นความถูกต้องใช่ไหมน้องแพร
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่
อ่า
แล้วก็แต่ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้หลักนิติธรรมเสมอนะคะเพราะแต่ละภาคส่วนเนี่ยก็แล้วแต่ความสำคัญของงานนั่นเองแต่ว่าทุกส่วนที่เราเรียนเนี่ยหลักนิติธรรมก็จะมีการดึงไปใช้ทุกส่วนเนาะแต่อยู่ที่ว่ามากหรือน้อยนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่มันก็จะผสมกันอยู่อ่า
จบกันอยู่เนาะ
ใช่ไหม อ่า
น้องขวัญได้อะไรบ้างคะจากการสัมภาษณ์ในครั้งนี้
ค่ะหลักนิติธรรมได้ทราบเลยค่ะว่ามีหลายข้อแต่ว่าแต่ละข้อค่ะที่ท่านผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเลือกใช้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็สถานที่ของเรียนนั้นๆ
อ่า ใช
ใช่
ว่าจะหนั
่
ค่ะ
กไปทางข้อไหน
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยึดยึดไปทางข้อไหนค่ะ
ใช่
อ่าอยู่กับงานด้วยใช่ไหมคะอยู่กับงานที่มา
ใช่แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ที่กับผู้บริหารเน้นใช้หรือว่าเลือกใช้นั่นเองค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราได้ทราบจากท่านผู้อำนวยการที่มีประสบการณ์ในการบริหารแล้วนะคะทั้งสองท่านทั้งทั้งท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะคะเราทราบจากประสบการณ์ตรงวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาเล่าให้เราฟังนะคะถึงการนำหลักธรรมาภิบาลไปใช้ในโรงเรียนจริงๆค่ะ
ครับซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับก็ก็จะสังเกตได้ว่าจากที่เป็นการบรรยายหรือการสัมภาษณ์สั้นๆเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรแฝงอยู่ในนั้นเยอะนะครับวิดีโอเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับของประสบการณ์จริงจากการที่ได้นำหลักธรรมาภิบาลไปใช้ในการบริหารจัดการนะครับโดยเฉพาะกลุ่มบริหารงานวิชาการถือว่าเป็นหัวใจหลักในกลุ่มงานการบริหารทั้งหมดภายในสถานศึกษานะครับเพราะเป็นตัวป้อนเนาะเป็นตัวป้อนป้อนป้อนทั้งหมดเข้าสู่ผู้เรียนนะครับแล้วก็เป็นตัวที่รับรับทุกอย่างจากข้างบนมานะครับแล้วแล้ว
ใช่ค่ะ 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 อย่าง แล้วก็มาปรับใช้เนาะ
ใช่ครับไปปรับใช้แล้วคราวนี้โรงเรียนจะประสบความสำเร็จมากน้อยก็ยังอยู่ที่กลุ่มบริหารงานวิชาการ
วิชาการเพราะว่าหัวใจหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่างก็คือวิชาการเพราะ
นั่นแหละ
วิชาการ
ใช่
ผลสัมฤทธิ์ออกมาก็คือผู้เรียนใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเป็นผู้บริหารเนาะเราต้องเก็บอะไรหลายๆอย่างในการนำไปใช้หลักธรรมาภิบาลมันก็มีหลายประเด็นหลายหลากหลายข้อนะครับแต่ว่าแต่ละด้านแต่ละฝ่ายแต่ละกิจกรรมแต่ละโครงการที่นำมาใช้มันก็แตกต่างกันไปตามที่ท่านผู้อำนวยการได้เล่ามานะครับซึ่งครั้งนี้เราถือว่ามีประโยชน์
ใช่ค่ะ
ใช
มากเลยนะ
ใช่ค่ะ
่
ฮะที่ได้นำไปนำไปใช้นะครับแล้วก็เรายังได้แนวทางที่ท่านทั้งสองได้ฝากถึงผู้บริหารยุคใหม่นะครับในการนำไปประยุกต์ใช้นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นสำหรับ
ใช่ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขออนุญาตจบรายการ
อาทิตย์เช้าเล่าธรรมาภิบาลเพียงแค่นี้นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืม
กดเอ
กดเอ